เข้ามาอีกแล้วค่ะ รอบที่สองนะคะ เข้ามาอีกแล้วรอบที่สองนะคะ เป็นพ่วงหนึ่งเลยนะคะ ของวันที่สิบแปดนะคะ รอบนี้เข้ากี่คันนะคะ เดี๋ยวเราไปชมกัน คันแรกนะคะเป็น แอล สี่ศูนย์หนึ่งแปด เอส พี นะคะ แอล สี่ศูนย์หนึ่งแปด เอส พี นะคะ พร้อมอุปกรณ์นะคะ มีเครื่องปลูกมันด้วยนะคะ ลูกค้ามีเครื่องปลูกมันสำปะหลังด้วยนะคะสำหรับลูกค้าท่านใดนะคะ ที่มองหานะคะ อ่า สวยมากเลย คันที่สองนะคะ เป็น แอล ห้าศูนย์หนึ่งแปด ดี ที นะคะ แอล ห้าศูนย์หนึ่งแปด ดี ที ค่ะ ยางเหลือเยอะมากเลย คันนี้ก็เป็น แอล ห้าสิบ เอ้ย L ไม่ใช่ แอล สี่สิบ นะคะ สี่สิบแรงนะคะ แอล สี่ศูนย์หนึ่งแปด เอส พี นะคะป้าดมีแต่คันงามๆจ้ะ มีแต่คันสวยๆนะคะ มีแต่คันสวยๆนะคะ เพราะว่าทางร้านเราคัดมานะคะ คัดเอาแต่คันสวยนะคะ คันไม่สวยเราไม่เอานะคะ อันนี้คือหน้าร้านนะคะ อันนี้รถเพิ่งมาถึงใหม่ๆเลย ยังไม่ลงจากพ่วงเลยนะคะ ลูกค้า แอล สี่ศูนย์หนึ่งแปด เอส พี ค่ะ ปีหกห้าหรือปีหกสี่เนี่ยสวยมากเลย พร้อมอุปกรณ์นะคะ แอล ห้าสิบ ค่ะ แอล ห้าศูนย์หนึ่งแปด ดี ที ค่ะ คันนี้น่าจะปีหกสี่นะคะ ลูกค้า คันนี้น่าจะปีหกสี่ พร้อมกับเครื่องปลูกมันนะคะ ขนส่งยังไม่ได้ดับรถเลยนะคะ แอล สี่สิบ คันนี้สวยมากเลยลูกค้า สำหรับลูกค้าท่านใดนะคะ ที่สนใจนะคะ ไม่ว่าจะเป็นอุปกรณ์ต่อพ่วง หรือว่ารถไถมือสองสดผดไอสดและผ่อนนะคะ ทางร้านเรามีให้เลือกมากกว่า ห้าสิบ คันนะคะ เข้าใหม่รอบนี้ค่ะ อันนี้เป็นรอบที่สองแล้วนะคะ รอบที่สองแล้วนะคะ ของวันที่ สิบแปด เดือนห้านะคะ สองพันห้าร้อยหกสิบหก นะคะ รอบที่สองนะคะ รอบแรกเข้าไปเมื่อวันที่ สิบเจ็ด นะคะ เข้ามาเมื่อวานนะคะ สี่คัน รอบนี้เข้าอีก สามคันนะคะ ลูกค้า สนใจสอบถามที่เบอร์เซลได้เลยค่ะ ศูนย์ เก้า สี่ สอง หก สี่ ศูนย์ เจ็ด เก้า แปด ศูนย์ เก้า แปด หนึ่ง สอง ห้า ห้า สาม ศูนย์ หนึ่ง ศูนย์ แปด ห้า แปด ห้า สอง เก้า ห้า หนึ่ง ห้า อ่า เจอกันไลฟ์สดตอนเย็นค่ะ ลูกค้า